โอเคครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นของแถมเล็กๆน้อยๆนะครับ การโจมตีระยะไกลอาจจะทำให้ Mask of Terror ของ Maguu Kenki เนี่ยเข้ามาขัดขวางนะครับ ก็ซึ่งง่ายๆก็คือคุณห้ามใช้ธนูโจมตีระยะไกลเลยนะครับ แบบนี้ครับ หน้ากากของมันก็จะมาขัดขวางนะครับทำให้คุณไม่ได้ quest นี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นแถมเล็กๆน้อยๆนะสำหรับเข้ามาดูคลิปสำหรับวันนี้ครับผมหายใจไม่ค่อยออกแล้วพูดมากเกินไป ขอตัวลาไปอีกรอบนะ สวัสดีฮะ